สวัสดีครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ ก็จะนำมีดสาริกาหลวงพ่อเดิมมาให้ชมนะครับ เล่มนี้ขนาดเล็กมากๆเลย ยาว 3 นิ้ว เฉพาะใบมีดอยู่ที่ 1 นิ้วครึ่งนะครับ ด้ามงาฝักงา สองกษัตริย์นาคเงินสวยมาก สภาพดีสุดๆเลยครับเล่มนี้ เป็นมีดที่แทบไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับ เก็บรักษาไว้ได้อย่างดีมาก แล้วก็มีความเก่าเป็นธรรมชาติครับ ได้มาจากตระกูลคหบดีนะครับ จากจังหวัดนครสวรรค์ ลวดลายเขาจะเป็นเสมาใบโพ ศิลปะฝีมือช่างฉิมนะครับ สวยมากเลย มีดแน่นๆแห้งๆนะครับ ดูง่ายมากเลยครับ เล่มเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นพวกข้าราชการเขาจะนิยมกันมาก นำไปเหน็บ ห้อยติดกระเป๋านะครับ บางคนนำไปเลี่ยม คล้องคอเลยก็มีนะครับ สวยมาก งดงามสุดๆเลยครับ ที่เหน็บตรงนี้เป็นเงินนะครับ วงแหวนนาค สวยงามจริงๆครับเล่มนี้ แล้วก็มียันรอยเท้าหลวงพ่อเดิมด้วยนะครับ ยันรอยเท้าหลวงพ่อเดิมผืนนี้ ผืน ใหญ่นะครับ แล้วก็ หลวงพ่อเดิมท่านได้เหยียบไว้ทั้ง เท้าซ้ายแล้วก็เท้าขวาเลยครับ เก่าสวยนี่ก็ได้มาจาก ชาวบ้าน ที่หนองโพนะครับ ความยาวเขาประมาณ 15 นิ้วนะครับ ประมาณ 15-16 นิ้ว ถ้าวัดจากแนวทะแยงก็จะอยู่ที่ประมาณ 22 นิ้วได้ หลวงพ่อเดิมเหยียบได้ลึกและชัดมากนะครับ สำหรับยันรอยเท้าผืนนี้ หายากกว่ามีดหมอเยอะเลยครับ แล้วก็มีพุทธคุณดีครอบฟ้าครอบจักรวาลเหมือนมีดหมอทุกประการ พกพาก็ง่ายนะครับ พับเป็นแผ่นเล็กๆ แล้วก็พกติดตัวก็ได้ ใส่กระเป๋า ไปก็ได้ แต่ว่าระวังนิดนึงก็คืออย่าให้เปื้อนเหงื่อนะครับ หรือโดนน้ำ เพราะว่าเดี๋ยวสีครามตรงนี้เขาจะหลุดลอกได้ สวยมากเลยครับ อันนี้เป็นข้างหลังนะครับ แต่ก็ยัง เห็นความลึกชัดเจนอยู่ เพราะว่า เหยียบ ทีละพื้นนะครับ ความ คมชัดของ รอยเท้าเนี่ยจะแน่นอนมากเลย ก็ประมาณนี้นะครับ ใครชื่นชอบสนใจ ติดต่อสอบถามมาพูดคุยกันได้ครับ พับให้เป็น แผ่นเล็กๆอย่างนี้ก็ได้ ติดตัวนะครับ ติดตัวไว้ ติดรถไว้ เอาวางไว้บนหัวนอนก็โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ